อันนี้ก็เป็น Aurea ที่ผมคัดมาเหมือนกันนะครับ หลังจากทำ Albo เสร็จก็พอดีว่ากระถางเหลือก็ทำ Aurea ไปต้นหนึ่งละ
อืม
ก็เดี๋ยวมาทำอีกสามต้นนะครับ จริงๆเรามีของเราด้วยนะ แต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะต้องใส่กระถางสิบนะ เพราะว่ากระถางสิบสองคือตอนนี้หมด ขี้เกียจรอซื้อกระถางสิบมาละ
<laughs>
ลุยชุดนี้ต่อเลย
อืม
ต่อจากอัลโบนะ
พี่เจฟอัลโบกับออเลียเขาเลี้ยงต่างกันตรงไหนไหมคะ
อัลโบเลี้ยงง่ายกว่า Aurea จะไหม้ง่ายกว่า วิธีง่ายนิดเดียวเองคือ ถ้า Aurea เลี้ยงในร่มนะไม่ควรรองน้ำเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยชายคาหรือว่า อยู่ในที่อากาศไม่ถ่ายเทคือไม่ควรรองน้ำเลย แต่ถ้าอยู่แดดเหมือนดาดฟ้า
อืม
รองน้ำคือดีเร็ว แล้วก็ใบไม่ค่อยมีปัญหา มันจะไหม้ล่างๆ แล้วพอมันปรับสภาพได้ปุ๊บก็จะหายไหม้ต่อให้เหลืองแค่ไหนก็จะไม่ไหม้นะ
อืม เหรอ
ถ้าแสงถึงเนี่ยแบบ ความร้อนถึงๆเราก็จะคายน้ำได้ดี โอเคก็ลุยเลยเดี๋ยวใส่กระถางสิบสองนี่ นี่กระถางมานิดเดียวเองเห็นไหม
โอ้ ใช่ค่ะ
ว่า ทุกคนจะบอกว่าอ่ะเอาอาหารจากไหนอ่ะอ่ะอย่างที่เขาบอกกันเลยว่า เนี่ยเราเราจะเอาอาหารจากไหนอะมะพร้าวสับล้วนๆเลยดูแน่นโป๊กอ่ะให้ดูเลย ผมบอกแล้วนะครับว่าดินใบไม่จำเป็นสำหรับฟิโลเลยแม้แต่นิดเดียวมะพร้าวสับล้วนๆเลย ดูให้ดูเลย แข็งโป๊ก เนี่ยอ่ะ
โอ้โห
ดูสิ
ลาก
ไม่มี
ขาวโพลนมาเลยค่ะ
ไม่มีดินใบเลย แม้แต่นิดเดียวอันนี้ผมน่าจะไม่รื้อ
อืม อ๋อไม่รู้ไม่กระจายรากเหรอ
เข้าไปอย่างนี้เลย ไม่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 ให้เขาไปเกิดใหม่ ไม่มีปัญหา
อ๋อเห็นช่วงนี้ชอบสางราก
นี่ ไม่ถ้าสางคือมันใหญ่ มันลงไปไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติกระถางเล็กเนี้ยมันจะลงพอดี
อ๋อ
อันนี้มะพร้าว
เพิ่งไปเท
เพอร์ไลท์ไม่มีดินใบหรือไม่มีใบก้ามปูแม้แต่นิดเดียว ซึ่งวัสดุปลูกที่ผมทำเนี่ย มีทั้งหินภูเขาไฟ
อืม
มีทั้งเปลือกสนซึ่งเป็นนั่นคือดี นี่เห็นไหม
แล้วเราก็มีน้ำแดงช่วยด้วยเนาะ
แล้ว ใช่ เนี่ยแหละ ที่คนบอกว่า เอ้าแล้วเอาอาหารจากไหน ออสโมโคสเปลือกสนคือเพียงพอแล้ว นอกจากใครจะเสริมน้ำแดงเพื่อมูดข้างในเนี่ยมันมีความหมักหมมอะไรพวกนี้ก็เอาน้ำแดงราดลงไปช่วยได้
แล้วก็ในน้ำแดงเนี่ยจะมีโปรตีน
ใช่
เยอะนะคะ
เนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวรื้อมาแล้ว เดี๋ยววางก่อนเลย ผมจะต้องมาเรียงฐานก่อนนะครับ
อืมอ่ะ
โอเค
จัดการให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมีคำถามเรื่อยๆแหละ
ฐานนะครับ ผมจะเรียง เรียงเพื่อไม่ให้มันสูง
เผื่อเอาไว้สำหรับรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละ
รองน้ำคือดีเลยนะครับ เลี้ยงรองน้ำ
พี่เจฟไหนบอกอีกเที่ยวสิไอสิ่งที่ทำให้เวลาคนเลี้ยงออเลียแล้วเกิดใบใหม่ใบเก่าทิ้งเกิดใบใหม่ใบเก่าทิ้งคือมีไม่เคยเกินสามใบอย่างเงี้ยเกิดจากอะไรนะ
เกิดจากคายน้ำไม่ทันไง
ก็คืออยู่เลี้ยงในร่มแล้วรองน้ำคือไม่เหมาะเลย
อ่าใช่คือออเรียชอบแสงมากๆจะเลี้ยงออเรียไม่โดนแสงก็ต้องไม่รองน้ำต้องเลือก ถ้ารองน้ำต้องแสงเยอะ
สำหรับพี่เจฟตอนนี้ออเลียถือว่าเลี้ยงง่ายใช่ไหม
โอ้ผมทำได้แบบง่ายเลยคือแบบง่ายมาก
พี่เจฟมือใหม่ที่เขาจะเลี้ยงออเลียเนี่ยอย่างนี้เขาควรใช้วัสดุปลูกเป็นพรีเมียมไปเลยจะง่ายกว่าไหมคะหรือว่าอย่างนี้ก็ได้
อย่างเนี้ยอย่างที่เราทำก็ได้ไม่มีปัญหาเลยทำได้เหมือนกัน
ที่มีมะพร้าวก็ได้แต่ว่าก็คุมน้ำเอาเนาะ
ใช่นี่เป็นหินเม็ดใหญ่เม็ดกลางนะครับเพื่ออุดรูเพื่อไม่ให้อ่า มะพร้าวออกไปเอ้ยไม่ให้เพอร์ไลท์ออก
พี่ฝนรู้สึกว่าออเลียเขาไม่เหมือนอัลโบ ที่สมมติอัลโบอ่ะใบไม่ฉีกอ่ะ ก็สวยใบยังไม่แฉกยังไม่ใหญ่ก็สวยแต่พี่ฝนว่าออเลียยิ่งใหญ่ยิ่งแฉกถึงจะสวย
อืม อืม อ่าใช่ออเรีย
พี่เจฟเห็นด้วยไหม
ใช่ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยลูกค้าไปคือติดใจเลยอ่ะเอาต้นใหญ่ชอบเลย
แต่ว่าอัลโบอ่ะยังไงเขาก็แบบเสน่ห์เพราะว่าพอด้วยความที่เขียวกับขาวมันตัดกันชัดเจนเนาะพี่เจฟเนาะ
ใช่
แต่พอออเลียใหญ่คือพี่ฝนชอบ ถ้าไม่ใหญ่พี่ฝนจะรู้สึกว่าอัลโบชนะเลิศอันนี้ส่วนตัวนะคะ
อืม
ดูสิชอบไหม
อืม
โอ้
เดี๋ยวเขาก็จะตั้งเองนะเพิ่งทำอาโบไปเมื่อวานเองเห็นไหม
อืม
ตั้งละตั้งกันหมดละ
ใช่ จะคลิปก่อนเนาะอัลโบน่ะนี่อันนี้อันนี้ที่พี่เจฟทำเมื่อวานคือใบใหญ่นี่ไง
ใช่ อืม
ที่พี่ฝนบอกว่าใบใหญ่แล้วเขาจะยิ่งสวย แล้วเดี๋ยวเขาคอใหญ่มากๆเขาจะมีมีเป็นเขาเรียกว่าในรูเหรอพี่เจฟ
ใช่
ตรงกลางด้วยเนาะ
ใช่
นี่คือใบใหญ่เนี่ยถ้าเห็นของจริงนะทุกคนจะแบบว่าหลงรักอะแต่ต้องแฉกแล้วนะแฉกแล้วสวยมากพี่เจฟพวกออเลียเนี้ยมันอยู่ตามพวกแบบ
ว่า
ร้านแนวแบบคาเฟ่อะไรพวกนี้ได้ไหม บางคนเขาทำร้านอาหารอะไรเงี้ย
คือ เอาเข้าไปพักๆอะไรเงี้ยได้แหละแต่ว่าเข้าไปเลยน่าจะยากอยู่
ใช่ไหมยิ่งถ้าเป็นออเลียอะ
เลี้ยงข้างในอ่ะ ใช่ถ้าเลี้ยงข้างในร่มคือก็ไม่แนะนำนะเขาชอบแสงอ่ะคือผมจะบอกว่าเลี้ยงในร่มคือมันไม่ดีอ่ะมันจะต้องเป็นไม้ที่ทนอ่ะ
อืม พี่เจฟแล้วอย่างพวกอะไรที่แบบเป็นอยู่ตามในร้านได้แบบนานๆทนทนถึกๆมั่งไหม
น่าจะตระกูลสตรอเบอรี่ อีพีอะไรเงี้ยคาราเมลจริงๆทนนะ อึดนะคาราเมลก็ทนอึดนะ
สามารถเลี้ยงอยู่ตามพวกร้านอาหารร้านกาแฟอย่างนี้ได้ใช่ไหม
เห็นไหมอันนี้เป็นตุ้มใช่ไหมถ้ามันยัดเข้าผมจะยัดไปทั้งอย่างนี้แต่ถ้ายัดไม่เข้าก็คือ
เออ ต้องสาง
ต้องสางเดี๋ยวดูก่อนว่าเข้าไหม
แน่นนะ อือขยับรากหน่อย
เหมือนจะแน่นเขาเอียง
ใช่ค่ะ เออเบียดใช่มา
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง
สาง
สางหน่อยแกะรากมาแล้วนะครับซึ่งเอาแค่นี้แหละ
แม่ตอนแกะนี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนฉีกแต่แควกแควก
ใช่ ผมถึงบอกไงว่าทำไมครับ บางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเยอะ เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆก็จะชินชิน
อืมก็ไม่ได้เชิงยากแต่รายละเอียดเขาเยอะเนาะ
รายละเอียดแบบการแก้สถานการณ์แบบข้างหน้าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะที่ยอดเขาเบี้ยว ถ้าจะเอาเข้าหน้าไม้ยิงต้องต้องเอียงนี้เข้าเห็นนะ
อืม
แต่เนี้ยผมจะต้องจัดอีกอยู่ดีอะ ให้อันล่างตรงก่อน แล้วเดี๋ยวกิ่งเนี่ยผมค่อยมาจัดของเขาอีกทีหนึ่ง เห็นไหมว่ามันมันมีแบบรายละเอียดเล็กเล็กๆน้อยๆอีกนะ
แต่ว่ามันก็เป็นความสนุกนะเวลาเราแบบ ได้ทดลองทำได้แบบลองเลี้ยง
อ่ะเนี่ยเห็นไหมไหม
แต่ความใส่ใจจะทำให้ไม้สวยนะทุกคน
อย่างเงี้ยเห็นไหมว่ายอดเขาเบี้ยวนะออกไปเห็นปะ
อืม
ยอดแบบออกไปข้างนอกใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมเลี้ยงไปก่อน
โอ้หลายใบแล้วเขาสวยจริงๆนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเอาเข้ามา
โอ้แนะนำเลยทุกคนตอนนี้คือแบบว่าไม้แต่ละอันคือเบามากๆนะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใบเดียวแล้วค่อยๆรอโตคือแบบตู้นี้ได้เลยอ่ะ
ใช่
เออจริงสวยไปเลย
เห็นไหมว่าการแบบทำไม้อะ มันก็ต้องค่อยๆปรับนะยอดเบี้ยวถ้ามันแทงมันจะออกไป
อืม
แต่เดี๋ยวคราวนี้พอเขายาก
ขยับ
ลากติดแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาจัดตรงยอดเขาอีกทีนึง
อืม ถามเหมือนกันกับของอัลโบเลยเวลาเลือกออเลียก็ควรจะให้มีพื้นเขียวเยอะไว้ก่อนก็จะเลี้ยงง่ายกว่าปะถูกเหมือนกันไหม
สำหรับผมอะใช่ นะครับแต่แล้วแต่คนชอบเลย แต่สำหรับผมผมจะเลือกที่ติดเขียวไว้
อืม
หนึ่งคือโตเร็วนะครับสองคือ โอกาสช้ำน้ำคือยาก
อ่าใช่
คือถ้าถ้าไม้จะหลุดน่ะหลุดไปเป็นเขียวดีกว่าหลุดไปเป็นเผือก
อ่าใช่เพราะว่าต้นก็ยังอยู่ถ้าเผื่อเขาจะไปแล้วก็เขาจะ นิรันดร์ไปเลย
ใช่
<laughs> กับดาวไปเลย
แค่นี้เอง จบ
ว้า
เห็นไหมว่ายอดยังเบี้ยวอยู่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีนึงในเมื่อตอนที่ยอดเขาเด้งขึ้นมา
อืม แต่เดี๋ยวเขาก็จะปรับตามแสงด้วยเนาะ
อ่าใช่
แม้แต่ใบที่อะไรที่ดูคว่ำๆอ่ะพอเขาเซตตัวเขาก็จะปรับตั้งขึ้นมาสวยงามเนาะ
ถูก
อ่ะต้นนี้ก็คือจะเป็นใบที่ยังไม่แฉกเห็นไหมทุกคน
อืม
ก็จะ ไม่รู้รู้สึกเหมือนพี่ฝนหรือเปล่าว่าเวลาไม่แฉกเขาสู้อัลโบไม่ได้
อืม
นะแต่ว่าถามว่าลายสวยไหมลายสวยค่ะ สวยมากๆเลยแหละแต่พอมาแฉกแล้ว มันสวยมาก อืม ยิ่งใบใหญ่ยิ่งสวย
อืม
ฉะนั้นแบบใครอยากเลี้ยงนะก็แฉกไปเลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องรอเวลาเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้พี่เจฟอาจอย่างเงี้ย พอขึ้นหลักแล้วใช่ไหมจับไม่แฉกใช่ไหมกว่าเขาจะไปแฉกเนี่ยเขาจะต้องสักกี่ใบได้อะคะ
อืม บางที ผมจะบอกว่าบางทีอะเขาไป ถ้ากระถางไซส์นี้ใช่ไหมเขาถ้าเขาไปสร้างรากเต็มกระถางก่อนแต่ใบยังไม่เคยแทงสมมติสองสามเดือนละเขามัวแต่สร้างรากใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเขาไม่ได้แทงใบเกิดใบใช่ไหม
ค่ะ
พอเขาได้เกิดเนี่ยอาจจะฉีกเลยก็ได้เพราะว่ารากเยอะ
อ๋อ
ถูกต้อง
แต่บางทีก็จะขึ้นไปราวๆสักใบที่หกใบที่เจ็ดเนาะ
ถ้าสมมุติรากน้อยก็ประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นดาดฟ้านะครับ
เอาขึ้นได้เลยเหรอ
อ่าไม่ไม่พักฟื้นไว้ที่นี่ก่อน
เออ ใช่ไงเนอะตกใจ
พักพักฟื้นก่อนนะครับแล้วค่อยเอาขึ้นดาดฟ้านะครับ
ค่ะ อ๋อ
พักฟื้นไว้ในชายคาแล้วก็ผมจะไม่ลองน้ำนะออเลีย
สำหรับออเลีย
ออเลียจะไม่ลองน้ำนะครับ
หมายถึงยกขึ้นข้างบนก็ไม่ลอง
ลองสิ
อ๋อ แต่ณตอนนี้อยู่ข้างล่าง
ในนี้แดดแสงไม่ถึงลมไม่ถึงถ้าลองคือเรียบร้อยแต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยลองเลยลดน้ำลองได้เลย
อ่า อ่า ออเลียนี่ไม่ได้เลย ลดได้ ใช่ไหม พี่ฝนก็เหมือนจำต้นเก่าได้
ใช่แต่ว่า แต่อย่างเงี้ยลองน้ำเราไม่ต้องลดก็ได้นะให้ให้เขาขยับแบบ ปรับตัวก่อนแล้วค่อยลด
อืม มันจะมีหลายกรณีนะ มีคลิปเก่าๆของออเลียเป็นคลิปสั้นอยู่นะคะ
การลองน้ำอ่ะเดี๋ยวความชื้นเขาก็ขึ้นไปเอง
อืม
นะครับความชื้นก็ขึ้นไปใต้กระถางอยู่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้ใบจะตกๆใช่ไหมเดี๋ยวพอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวงัดเนาะ
เดี๋ยวเขาก็จะงัดขึ้น
อืม
อย่างนี้ตั้งอย่างนี้เลย
เขาก็จะฟดฟื้น
ใช่แล้วเขาก็จะเกาะหลักละถ้าพอเกาะหลักนะ มีรากชัยเข้าไปในหลักนะนะคราวนี้จะเร็ว
อืม
อาจจะสองเดือนสามใบเลยเดือนละใบนี่คือปกติเลยเผลอๆเดือนละสองใบเลยในเมื่อถ้ามันเกาะหลักไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ปกติอืม อืม
เขาจะโตไวมากๆใช่โอเคก็เท่านี้เลยออเลียนะครับนี่เลย
อือฮึ
สวยๆอึ๊บ
ให้ดูหน่อย โอ้เรียบร้อยคลิปนี้ก็ชิวๆนะทุกคนก็ฝากกดติดตามพี่เจฟทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะ ลิงก์การติดตามเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ในช่องข้อความข้างล่างนี้เลยนะคะ และคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวคงได้พบกันเรื่อยๆทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน